สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ ดูดูฝุ่นครับ นี่ พื้นที่แคบครับต้องวน กลับ นะครับ เอา มาดูเจ้าวิเตอร์นะครับ ไม่แกะกล่องนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสองหกนะครับ โอ้วันนี้ <coughs> ลมแรงครับพี่น้อง นี่ ดูฝุ่นครับ กลับไปนี่ก็ น่าจะโดนไปเป่ากรองกันเยอะเลยครับทุกคันครับ มาดูครับว่าใส่กี่ตักนะครับ นี่ก็จะเป็นงานเหมาเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอ๊ วันนี้น่าจะวิ่ง สี่คันหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นสิบล้อสองคันแล้วก็หกล้อสองคันนะครับ เอา แต่ข่าวว่าคันนี้ก็จะเอา ลูกพ่วงมาอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เห็น เจ้าแกบอกว่าสั่งแล้วนะครับ เฮ้ย มาแล้วครับอีกคันหนึ่งเสียหนุ่ม เลย นี่ พื้นที่แคบครับก็ต้อง ขับ วนนะครับ เอา มาดูสองยี่นะครับนู่นครับ มาแล้วครับสองยี่แต่ว่า ใส่โบนะครับพี่น้อง โอ้ น่าจะหลายตักแล้วนะครับพี่น้อง บาย โอ้ เครื่องเงียบมากเลยครับคันใหม่นี่ นี่ เอา อินบอลแล้วครับเอ้ย หกล้อมาเฮ้ย เอา มาดูเจ้าหลงหน่อยครับ <coughs> เหยียบไหนเหยียบไหน สองยี่บวกเทอร์โบครับก็ น่าจะ สองสี่ สองสี่สองห้าสองหก เอ โอ้เสียหนุ่มนี่ วิ่งงานนี่สุดยอดครับ เมื่อกี้ก็ไปวิ่งหินกับทรายนะครับ เสร็จจากวิ่งหินวิ่งทรายก็มาวิ่งบ่อดินต่อนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สามช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้าง
ไอ้ โอ้ดูฝุ่น โอ้ระยะทางที่ไปเทก็ ไกลพอสมควรครับไปกลับน่าจะอยู่ที่ อ่า น่าจะหกโลได้นะ ไปสามโลกลับหกโลเอ้ยกลับสามโลเหมือนกัน โอ้ยฝุ่น นี่ เวลาเวลามาก็ มาเป็นชุดเลยนะครับมาอีกแล้วครับหนึ่งคัน ไม่กล้าครับ โอ้ เอ้ย โอ้ ฝุ่นเยอะมากเลยครับพี่น้อง ดูครับ ลมก็แรงนะครับพี่น้องช่วงนี้ โอ้ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น ดินทรายนะครับพี่น้อง วิ่งอยู่สี่คันครับ มีร้อยเก้าห้ากับ สองร้อยสิบแล้วก็ มีสองยี่แล้วก็มีสองหกนะครับ เอามาดูเสียหนุ่ม ขึ้น หน้าบอชันๆหน่อย เอากดหน่อย โอ้โอ้ย โอ้สบายครับ โอ้ดูฝุ่นครับ ครับ กลับบ้านก็น่าจะ โดนเป่ากลองทุกคันครับ โอ้ เสียงอะไรเนาะไม่ใช่จาระบี เสียง อยากกินจาระบีแล้วมั้ง สงสัยหิวจาระบีแล้วครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวจะปิดคลิปครับ เจ้าเมกาแล้วครับพี่น้อง ฮะ มีงานไหม โอ้ยฝุ่นครับพี่น้อง หลบ อ่า อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ